ค่ะเราจะไปที่พี่นุชนะคะปุญญนุชค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อปุญญนุชภูมิอมรค่ะ เป็นจิตอาสา จรสังกัดสวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง ล้างล้างภาชนะหลังทำอาหาร ไม่ทิ้งไว้ให้แม่ให้แม่บ้านทำ โดยปกติเนี่ย วันเสาร์แม่บ้านก็จะกลับบ้านวันอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องทำอาหารทานเอง ทีนี้อ่ะปกติเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาธรรมะนะคะเราก็จะทำอาหารวันอาทิตย์แล้วก็ภาชนะเราจะไม่ได้ล้างเราจะให้แม่บ้านเนี่ย มาล้าง หลังจากที่เขากลับมาจากบ้าน ทีนี้พอเรามาศึกษาธรรมะ เราก็ ก็นึกถึงใจเขาใจเรา เวลาเรากลับมาจากที่ทำงานเราก็อยากเห็นห้องครัวที่สะอาด แล้วก็ พอกลับมาจากบ้านเพื่อที่จะมาทำงานก็เห็นถ้าเราเห็นภาชนะวางที่อ่างซิงเยอะๆเราก็รู้สึกแบบ แบบไม่ไม่ค่อยสบายใจก็เลยนึกถึงใจเขาบ้างแล้วก็คิดว่า ในสิ่งที่เราพอทำได้เราก็ทำค่ะเมื่อก่อนนี้ก็จะจะไม่ทำนะคะเดี๋ยวนี้พอมาศึกษา ทางธรรมธรรมะแล้วก็ก็เลยจะเห็นใจแล้วก็เข้าใจ คนที่อยู่ร่วมกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ส่งการบ้านข้อที่สองก็คือ ได้ล้างกิเลสในเรื่องของการความรู้สึกขยะแขยงเพลี้ยค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะปลูกถั่วฝักยาวอ่ะปลูกถั่ว ถั่วอะไรที่มันเป็นลายๆอะค่ะ ปลูกเยอะค่ะก็คือลักษณะว่าเราก็ พอมันแห้งแล้วก็หวานๆไปเขาก็ขึ้นเยอะมากเลยนะคะลูกก็จะไปเก็บแทบทุกวันเลยค่ะทีนี้ก็จะมีเพลี้ยบ้าง แต่ก็ไม่ได้กำจัดเลยนะคะก็ ก็มีเพลี้ยบ้างเมื่อก่อนนี่จะเพลี้ยหรือหนอนเนี่ยเราจะกลัวเราจะไม่กล้าเก็บ พวกผักนี่จะจะจะต้องเอาคนไปด้วยแล้วก็ให้เขาเก็บแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือล้างกิเลสในเรื่องความกลัวความ ขยะแขยงเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ล้างได้แล้วค่ะก็คือเด็ดเด็ดเลย เก็บเสร็จปุ๊บเราค่อยไปล้างน้ำอะค่ะ อ่าก็จะมาส่งการบ้านสองข้อนี้ค่ะที่ในเรื่องของการล้างกิเลสแล้วก็ แล้วก็ความรู้รู้รู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่นุช เนี่ยพอเราเป็นคนที่มีศีลแล้วเราก็เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนะคะ เห็นเลยนะว่าจิตใจของเรานี่มันมันเพื่อผู้อื่นนะคะมันไม่ใช่เพื่อตัวเองแล้วมันเอาตัวเองรอดแล้วตอนนี้มันก็นึกถึงผู้อื่นมากขึ้นนะ แต่ก่อนนี้ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ แต่ก่อนนี้มันคิดยังไงคะมันคิดว่าอ๋อเขาเป็นมันเป็นหน้าที่ของเขาใช่ไหม แต่ตอนนี้พี่นุชรู้จักเอาประโยชน์เนาะได้มีโอกาสบำเพ็ญเป็นกุศลของพี่นุชเองค่ะ ก็เป็นผู้ที่ไม่สันโดษในกุศลนะคะเห็นกิจน้อยใหญ่นี่คว้าหมดเลยนะพี่นุชที่เป็นคนที่ขยันมากเลยนะคะอ่อนเห็น <laughs> ไม่เคยหยุดนิ่งเลยทุกวันเลยนะคะทั้งไปปลูกต้นไม้ทำนานะตอนนี้ <laughs> แล้วตอนนี้ยังมีงาน
เดี๋ยววันนี้ วันนี้นุชจะไปเก็บภาพให้อาจารย์ค่ะอ่าที่เขา ไถพรวนแล้วค่ะไอ้เขาเรียกไถเลยนะ ไถไถไถหลังจากที่ที่หว่านนะคะ
ไข่กลบเลยคะ
เออไถไถกบค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้จะไปเก็บภาพให้อาจารย์ค่ะพอดีวันนี้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็รอรอถั่วเขียวกับข้าวงอกอะค่ะ
ทั้งถั่วเขียวทั้งข้าวอยู่ในแปลงเดียวกันเลยนะคะ
แปลงเดียวกันค่ะ
<laughs> ได้ทั้งถั่วได้ทั้งข้าวเลยโหสุดยอดค่ะ ค่ะคุณรู้นิดเนาะ
เจ้าเจ้าของนามีหน้าที่เก็บภาพนะคะ
เดี๋ยวรอพวกเรามาเกี่ยวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพวกเราไป ไปร่วมกันนะคะช่วงที่มีโอกาสนะคะวันนี้มีญาติมาเยี่ยมที่บ้านด้วยค่ะพี่โน้ตอนุช
ค่ะ ใครเอ่ย
ญาติมาเดี๋ยวญาติมา ญาติมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำ อ๋อ ได้ไหมถ้าไม่ไม่ อ๋ออ่าลองดู
<laughs> แสงอรุณ เจริญธรรมค่ะ
เออ
เอ๊ะ
เอ๊จะได้ทำค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอำนาจเจริญค่ะ
เจริญธรรม
อันรับประทานอาหารกลางวันค่ะตอนนี้เรามีอาหารพร้อมพี่น้องท่านใดที่ อยู่ช่วงรับประทานอาหารก็รับประทานอาหารกันนะคะตอนนี้แหละ
มีสิ่งที่ไม่รู้กับป้าเนี่ย
เอาเพื่อนพี่ก็เปิด เปิดกล้องมา ค่ะ อาเชิญแนะนำตัวค่ะ
ปีนึงน่าจะได้แล้วนะโควิดสองปีเนี่ย โอ้ตาย
ถามช่างที่เขามา
ทำสำนึกดีค่ะ ชื่อเพิ่มสุขสันต์คงศิลป์ค่ะชื่อกิ้งเพิ่มศิลป์ค่ะ
ปีทางบ้านคุณก็ไม่ได้เรื่องอะไร
มาเยี่ยมญาติที่อำนาจก็แวะมาหาพี่นิ่มหายด้วยค่ะ
ป้าจะลงไปตอนช่วงเข้าพรรษา เดี๋ยวป้าจะลงไปช่วงเข้าพรรษาที่กิจกรรมที่สันติ
ค่ะ
เมื่อกี้ยังพูดถึงงานลง
สาธุค่ะแม่กิ้ง
รอบนี้อาจารย์ต้องรับ
ดำนาเสร็จแล้วจะไปสวนสี่เหรอคะ
ค่ะยังค่ะ
อัดงานที่จะ งาน
ไป
ที่จะเพิ่มขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เตรียมตัว
เก้าเก้าสิบสิบสองค่ะไปกลับไปซ่อมรถที่บ้านก่อนค่ะพี่ยอน
เป็นลูกเป็นรักกันบ้างแล้ว
มีทำ
ได้ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะไม่ต้องไปซ่อมรถแล้วค่ะ
แจ้งแจ้งให้ทราบ ที่ทำให้
กลับภูผาได้แล้วค่ะ
เดินทางอาจารย์มากขึ้น
มีโอกาสผ่านมาประทายก็แวะมาทานข้าวที่ร้านนะคะ
ช่วงนี้เหมือนมันเป็นช่วงเยี่ยมญาติเลยค่ะพี่นุชคือญาติพี่น้องอยู่อยู่ยโสก็เยอะอยู่อำนาจก็มาเดี๋ยวไปไปโคราชไปประทายนะคะคือตอนนี้รอรอเรื่องอ่าผู้จัดการมรดกยังไม่เรียบร้อยค่ะเพราะว่าต้องต้องรออัยการกับทางศาลอยู่ค่ะก็เลยต้องรอตอนนี้รออย่างเดียวรอเราก็รอไม่รอเฉยๆไม่ได้ค่ะเราเป็นคนที่ขวนขวายกินนะคะเพื่อสาธรรมิกนะคะมาช่วยดำนาเดี๋ยวไปสวนซีเดี๋ยวไปสวนแล้วก็เราก็ยังไม่ขาดเรื่องการเรียนนะคะก็ยังรับผิดชอบเรื่องการเรียนอยู่นะคะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ บ้านเราเนาะญาติเยอะค่ะญาติเยอะมีทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศไทย
พี่ออนคะจริงๆแล้วนุกก็อยากไปร่วมที่ยโสนะคะ แต่พอดีว่าไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ยมันถูกกักขังอ่ะกักขังด้วยหน้าที่การงานอ่ะจริงๆยโสกับบ้านนุชไม่ไกลกันนะคะใจนุชก็นึกว่าอยากไปเห็นพี่น้องคุยกันในซูมว่าอยากไปแต่ว่าได้แต่อยาก แต่ก็ไม่ได้ไป
ล้าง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 ความอยากค่ะ
ทั้งทั้งทั้งที่ไม่กินไม่กินไข่เลยนะยังถูกกักขังด้วยหน้าที่การงาน
ไม่เป็นไร
ค่ะ ก็ชดใช้วิบากไป ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจะไปหาไม่มาไม่ได้มาพี่น้องจะไปหาช่วงช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะครูนี่หน่อยค่ะยินดีมากมากค่ะ
พี่น้อง ค่ะ ค่ะไปเกี่ยวข้าวที่นั่นแหละข้าวเยอะดีนะคะ
ค่ะ
มามาดำดำนาที่นี่อ่ะไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็เท่า เหมาะสมกับกำลังของพวกเราอ่า ชาวนากสิกรมือใหม่นะคะ
ช่วงเกี่ยวข้าวมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ช่วงเกี่ยวข้าวหลายท่านก็บอกว่าเกี่ยวข้าวไม่ไม่ยากเท่าดำนา คือมันองค์ประกอบหลายอย่างนะคะแต่เกี่ยวข้าวก็ ช่วงที่เหมือนเหมือนการรออะไรก็จะก็จะได้ นาอนุก็เยอะนะคะเดี๋ยวพี่น้องไป ไป ร่วมกันลงแขกบำเพ็ญค่ะ แต่ตอนนี้ตอนนี้เรามีกิจกรรมที่ ที่ สวนป่าดาบุญสี่ ไม่ใช่เกี่ยวข้าวนะคะเกี่ยวหญ้า อ่ามีกิจกรรมเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าออกจากข้าวนะคะออกจากข้าวแล้วก็เอาเอาเกี่ยวหญ้าลงมาเป็นปุ๋ยค่ะ อ่าหญ้า ปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีปุ๋ยตลอดกาลนะคะก็เป็นกิจกรรมรวมหมู่อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทีมอีสานจะไปร่วมกันนะคะ ช่วงวันที่เก้าสิบ สิบเอ็ดประมาณนี้นะคะ ค่ะพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ยินข่าวแล้วอยู่ใกล้ๆก็มาสมทบกันได้นะคะที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ อ่าเป็น สวนป่าที่สวนป่านาบุญศรีนะคะได้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ไปเลยนะคะค่ะ อนุยังมาไม่ได้ก็ ใจไร้ทุกข์นะคะ อยู่ตรงนั้นถ้ามาไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไปหาค่ะ
คอยตั้งรับค่ะ คอยตั้งรับต้อนรับค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพวกเราหมู่มิตรดีนะคะ มีกิจกรรมต่างๆก็ไปร่วมกันบำเพ็ญนี่มีทาง ทางศรีสะเกษเปิดกล้องมาด้วยนะคะคุณอยากมากับเพื่อนกันนะคะอาสุนันท์เดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยมาสมทบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ไหนแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันไว้แล้วพี่น้องที่ มีเหตุปัจจัยลงตัวในช่วงเวลานั้นก็ไปกิจกรรมนั้น ไม่ได้ไปกิจกรรมนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่จะมีต่อเนื่องไปเราก็เอาที่เราลงตัวมากที่สุดเพราะสุดท้ายจริงๆอ่ะก็คือสภาพใจไร้ทุกข์นี่แหละเป็นงานของเรานะคะเป็นการบำเพ็ญของเราค่ะทำใจไร้ทุกข์ให้ได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะอนุโมทนาอนุที่มาส่งการบ้านอันนี้ค่ะ ท่านต่อไปคือท่านใดเอ่ยตอนนี้พี่หลุดออกไปแล้วคิวคิวพี่เปลี่ยนแล้วแน่ๆเลยเมื่อกี้หลุดออกไป
ท่านต่อไปเป็นอาหุยค่ะ
อ๋อ อาหุยค่ะ ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ เกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะเก้าสามทุ่มห้าสิบห้าค่ะ เกือบสี่ทุ่มค่ะ
ค่ะ